แรงสิเล่นบ่
เที่ยเด้นั่น
คนนึกบ่ได้วางทั้งศาสตร์บ่
เขา ป้าเหลียแล้วสูงพอเพียงฟ้าอีกตัว
บ่ เรียกแม่ธรณีได้นั่นจำไว้ จำไว้พร้อมนั่นน่ะเรียกแม่ธรณีเขาจังสั่นล่ะ
เอาแล้วเขา
หมากสี่ข้ามยาสี่กอก
เอา
มันบ่ติด
มาติดกับพ่อเป็นหัวเพี้ยนใกล้นี่เอานี่
อืม
เอา
ก็ได้ เอา
เห็นละขันดอกไม้อยู่ไส
ขันดอกไม้กันนี่ละ
บ่ได้ยาก
เมื่อไปใช้พุ่นหมด
อ๋อหนูเกลือแล้วอันนั้นเบิด
บ้านที่เก็บเอาก็ได้
หนูว่ามันแล้วแล้วหนูก็ใส่มันแล้ว
แล้วจังไรสิใหญ่แม่ธรณี
ผู้เฒ่า
อายิบ
ออกจากนี้
นะ
วางแต่ติพอ
จานเงินจานหยังเอาใส่น้ำกันเลยบ่นี่
หนูบ่หูเลี้ยงเด้หนูก็ว่า
ฮะ เอาเงินใส่จานแล้ว
โอ้จะคอยเว้าเจ้ามาใส่ เอาเด้อ
มายกมือ
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีลูกเต้าเล่าหลานก็สิได้สร้างความแผ่บ่แม่นเฮียนแม่นซานดอกให้คำคุณหนุนทรงเด้อประเทศพระเจ้าเราเสพาอยู่ที่ใต้ทิศเหนือตะเวนตกตะเวนออกก็ได้ มื้อนี้เป็นสิริมงคลสิได้มุงความแผ่ให้เพิ่นคำเพิ่นคุณหนุนทรง ให้ทำมาค้าขึ้นอย่ามีโรคมีภัยมาเบียดเบียนให้อยู่เย็นเป็นสุขหายทุกโศกโรคภัยสัพพะโคขียจังได้อย่ามาไก่มาไกลให้เพิ่นทำมาค้าขึ้นเฮ็ดเพียงตีนนี่ขึ้นเพียงตาสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสักเคกาเมจรูเปสิริสิการตเตจันตลิเควิมาเนทิเปรันเตจากาเมตลูวนาคาหานีเคหาวัตุเมเขเตมภุมมาจยันตุเทวาชาระธาระวิสเมยัคขะคันทัปปนาคามติสันตาสันติเกียยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสาวนกโลยมทันตาธรรมัสสาวนกโลยมทันตาธรรมัสสาวนกโลยมทันตาสาธุติปยโรเสภากได้ มือนี้ ลูกเจ้าเล่าหลานเป็นมือดีมือมงคล บ่แม่นอัปมงคลให้มาคำจุนหนุนทรงเทพเจ้าเราเทพาทุกองค์ตะเป็นตกตะเป็นออก ทิศเหนือทิศใต้ก็ได้ประคำคุณหนุนทรงให้ทิศสงเด้อให้เพิ่นทำมาค้าขึ้นลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่ามีโรคมีภัยมาเบียดเบียนความแพ้ให้เพิ่นเจริญไปหน้าให้ทำมาค้าขึ้นเฮ็ดเพียงตีนนี่ขึ้นเพียงตาสาธุ
เอาบัดนี้ผู้ขาสิ
เอาบัดนี้ เอาบัดนี้
ยับง่ายใส่สวยแม่ธรณี
เอาบัดนี้ผู้ขานี่สิเชิญแม่ธรณีเด้อคำน้ำให้กินคำดินให้อยู่ ลูกหลานจะได้ผูกความแพ้ย้ายไปอยู่อื่นก่อนพุ่นเพียงแค่แจหัวเอาผู้บาเอาไปย้ายเพิ่นไปพุ่น
เอา จังซี่
บ่ย้ายพระหวานไปไว้พุ่น
เดี๋ยวก่อนเด้ออีแม่เด้อยับง่ายใส่สวยลูกหลานที่มา มันขอเพิ่งพาอาศัยเป็น ทั้งแพะทั้งคนสัตว์สาวาจริงและอีแม่ให้ยับง่ายใส่สวยซะนี่อันได้รับประทานแล้วจึงค่อยนั่นเด้อ สาธุอิมังสุปะปยัญชนะสัมปันนังสลินังโภชนังอุทกังวลังพุทธัสสะโอเสมิสาธุเด้อ จ้า จึงมาหับมาห้องเอาเด้อคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์องค์พระเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี พ่อบุญทรงแม่คุณตลีพร้อมคุณแม่ธรณีมาหับมาห้องเด้อ ลูกหลานผู้ขานี่นะทั้ง ย่าแม่นางนี่ขอเชิญยับใหญ่ชายสวยออกไปอยู่คนในเก เอา
เอาผู้ว่า
นั่นแม่นี่กัน อันเอาไปไว้แกพุ่นนะ
เอาไปคนเล็กแก เออ
เอาไว้อันนี้เอาไว้แกพุ่น
มาอันนี้เสียไปพี่
บอกเอาไว้แกพุ่น
ง่าย
รักสมรักษายับใหญ่ใส่สวยอีแม่เอ้ย
ลูกหลาน
ออกจากสัตว์สาว่าจริงเขาไม่เหยียบไม่ยำมันนี่อีแม่แต่เขาค้ำเขาคุ้นเด้ออีพอยังอีพอ
อย่ามาอยู่มายำ เป็นสิริมงคลคำคุณหนุนทรงเหยียบตะปูด้วยลูก
เอาไว้ให้มันไก่ใช้ค่าจักหน่อย
ยังใจอีพอเอ้ย
พอบุญสง
ใหญ่ใส่สวยอีพอ
พอบุญสงตรงแม่ธรณีจากว่าคนเอาไว้ที่
ใหญ่ใส่สวยมาที
มันเชี่ยวกันเชี่ยวหักเชี่ยวแพ้มเป็นจานต้นแต่ว่าเขา
จริงเขาบ่อย
โคศกอยู่หน้าดุนเดี๋ยวนี้ยามมีงานนี่แหละผู้โค
งาม
โอ้ยเห็นดูบ่สว่างหันมาพระธาตุ
ศกหน้าดุน เว้านี่ว่าโอ้ <laughs> เราเก่งอีหลีเด้อบ่แม่นเราเก่งธรรมดาเด้อ โคศกหน้าดุนเจ้าหาใส่ได้โคศกหน้าดุน
มากับหลวงพ่อมาลักเอาดินหน้าดวนไปอยู่ มาตี 3
เออ
ดูมาจากพุ่นวัดป่าปะทะวัดป่า
เอา บาดนี้จังซี่ซะ ก็สิมีไม้เหลี่ยมบ่เอามานี่เขาก็โจม ไปเป็น
บ่ไม่เลี่ยมดอกสวมตั้งรถ
บ่เอาเรียกอะไรดอกเพราะมันกว้างอยู่
บ้านนั่นติ
ตั้ง
ครับครับกว้างอยู่
เด้อบัดนี้
ตั้งไว้ชั่วคราวแล้วผมสิมาเฮ็ด
ลาจมตั้งมึงละจมตั้งมึงจมตั้งมึง
อันที่เอาไม้น่ะมาค้ำไว้อยู่บ่บ่ล้มหรอกเนาะเป็นปูนเนาะ
บ่คำเราสิส่ง
บ่ล่มดอก
เฮ็ดเป็นพิธีเด้อ
เอาเลย ยกตั้งเลย
ลูกหลานสิมาเด้อก่อสร้างนพราชแท่นหิน ขอให้เงินคำไหลลังมากคือน้ำลูกหลานสิมาก่อสร้างนพราชหินค่อยไฟสังแต่ยับมีมาต้องสัตว์สาวว่าจริง ลูกหลานนี่มาก่อสร้างนพราชเฮียนหิน <coughs> ขอให้เย็น สุขทั้งกายสบายทั้งใจอยู่เย็นคือน้ำเพราะว่า จะหมดแพะหมดแก่แล้ว สาธุเอาบายเสาให้เนี่ย
เอามาเนี่ย
ให้อยู่ดีแม่งเอา
เอา มาที่ส่งเอาจะ
มัน
นะพ่อ
เอาพุ่นตัว
เอา
เดี๋ยวผมยกซอยพ่อ
เอาหัวมานี่แม่
มาช่วยกันช่วยกัน
เอาหัวมาตั้งใช้กัน
แม่แม่มา
พุ่นละไปอยู่พุ่นละไปอยู่พ้น
นี่ล่ะมันจะเป็นหยังซ้ำคน
แม่มาถ่ายก็ได้
พุ่น
ตัว
เอาตั้งปากสักวัน
สิได้จับ พอได้แล้วล่ะมันเด้อมัน
นั่นมันก็ยกขึ้นตั้งไว้นี่แม่เอาไว้มาเลี้ยงไว้แต่ตัวที่
นั่น เอามัน
ครับผม
นั่นแม่
เด้อโสอัตตะโชติโนพุทธทานเป็นนี่เด้ออี
ตั้งให้มันเป็นทาง
ตั้งไว้ทำอะไรทำนึงก็ได้ดอกพ่อเดี๋ยวผมจัดการก่อน
เอา ไว้มาเลี้ยงไว้ทิศมันมันจะล่ม
เอาไม่
เอาไม้มันเลี้ยงไว้
บ่ให้
เลี้ยงไว้ที่อันที่
สี่มุม
แม่ไปจับสักวัน
มุมแม่
อยู่แล้วล่ะพ่อ
มันบ่มันใจมันนั่นให้กัน ย่ายมันเห็นคือเนี่ยเห็นมาแล้ว ยังไปยกวัดบอกว่านั่นเป็นบ่
มันล่มบ่ดี ติดเลย
ท่านโดนล่มคืนโลด
บ่อันนี้มันเป็นสูตรอย่างดี
เราเอา
โอ้ยก็พ่อก็เคยเห็นมาหลายเนาะ
บ่ให้ล่มบ่ให้ไปใส่มาใส่ก็คือว่าท่าใดก็คือท่านั้นไปเลย
บ่ให้ล่ม ท่านั้นเลย
ตั้งเคียงไว้
นะ
ลงไปนั่นก็ปะมันนึงเรื่องนั้นกัน นี่ล่ะโคตรตกไม่ประจำยามมีงาน
อัน ว่านี่สิจะได้ไปกินรุ่นก็หายังเยี่ยมมาถึงดีๆเด้อ
โอ้ยเขาไปเทศกับจันรัด
เอา
จันรัดเอาเขาไปเทศน้ำว่า มันนั่นว่าป้า
ขอโรงเรียนอยู่ชั้นเดียวกัน
บอระบือ วัดเจ้าคุณพุ่น
นี่แหละ
แต่ว่าย้ายเด็กน้อยมาค่อยบ่มีเด็กน้อย
โคตร พ่อชนะ เป็นลูกศิษย์เราเอาแหล่เราหยังโอ้ย
ไป
มาลามา
บิณฑบาต
ราคาเงินคำนักกบของทองคำนักโคลาคุณนั่น
นั่งลง
ลูกหลานพ่อห้อยไข่ขาลังเมาห้อมเด้อให้คำให้พูดเด้อ
คำคุณหนุนส่ง
เออ
ทำคุณให้ลูกให้หลานเด้
ยังจะประทังตาสี
ออีพ่อใหญ่เอ้ยบัดนี้
รักสมรักษาอีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอา
เอา
ใส่
เอาจับเลี้ยงก่อนจับเลี้ยงก่อน
ผมก็ เพียง
อันหนึ่งสองสามโอ
เอาใส่เยว
ให้โย
้
คำพูด
ไอ้โย
เสาโท
ไอ้โยสามเสีย
เสาโซ่อันนั้น
เอาพอ
เอกอันนี้
อันยังไม่เลี้ยง
เพิ่น เสาตัวพ่อเพิ่นเสาตัวแม่เฮาเด่น
พ่อกับแม่ไว้ก่อน
พ่อกับแม่ คันนั้นคัน
เสาเสาขวนเป็นพ่อเป็นแม่
คัน